รถเร็วขบวน 167 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง เดินทางเข้าสู่สถานีรถไฟทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ เที่ยวนี้นี่ดูเหมือนว่าจะล่าช้าอยู่ หลายนาทีเหมือนกันนะฮะ ผู้คนลงที่สถานีรถไฟทุ่งสงเยอะนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ส่วนเรา
Attention please, welcome to Thung Song Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand.
รถเร็วขบวน 167 นะครับกำลังเดินทางออกจากสถานีรถไฟทุ่งสงนะครับ ไปยังสถานีสุดท้ายปลายทางที่กันตังนะฮะ ผมเดินทางด้วยรถไฟท้องถิ่นขบวน 447 สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกนะฮะ มาลงที่ชุมทางทุ่งสงนะครับผม แล้วก็เดินทางต่อไปยังกันตังนะฮะ ด้วยรถไฟขบวนนี้นะ จากทุ่งสงเนี่ยไปกันตังค่าตั๋ว 20 บาทนะฮะ เป็นการเดินทางสายสั้น ๆ นะครับผม บรรยากาศวันนี้เนี่ยดีมากๆนะฮะ ไม่ร้อนเลยนะฮะ ชุมทางทุ่งสงนะฮะ เป็นสถานีรถไฟสุดท้ายปลายทางฝั่งอันดามันนะ ที่กันตังนะครับ ก็หน้าตาก็ ผู้โดยสารก็เริ่มอิดโรยกันแล้วนะ เพราะว่าเดินทางกันมาทั้งคืนนะครับ ชมบรรยากาศเมืองทุ่งสงนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็ลงไปทางใต้นะครับผม ไปยัง หาดใหญ่ยะลาแล้วก็ สุไหงโกลกนะครับ ฝั่งนี้ก็ ไปตรังแล้วก็สุดท้ายปลายทางที่กันตังนะครับ บรรยากาศเมืองทุ่งสง สุดยอดมากๆนะ ทางเดินสีสันสวยงามมากๆเลยนะ เนี่ยเมืองทุ่งสงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ออกจากสถานีรถไฟทุ่งสงแล้วนะครับ รถไฟขบวนนี้จะจอด รับส่งผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่งที่สถานีที่วัง สถานีกะปาง สถานีห้วยยอด สถานีตรังแล้วก็สถานีสุดท้ายปลายทางที่กันตังนะครับ นี่ดูงานก่อสร้างของรถไฟฮะ รถไฟเนี่ยที่ดินเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้อากาศ ดีมากๆนะฮะเดือนเมษายนนะครับ มีฝนตกลงมาด้วยซ้ำไปนะฮะ ถ้าเป็นทางเหนือหรือทางอีสานเนี่ยบรรยากาศจะแห้งแล้งมากๆแล้วนะ แต่ทางใต้เนี่ยจะชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีฝนเป็นพิเศษนะฮะ เรานั่งชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ รถเร็วขบวน167นะ กรุงเทพอภิวัฒน์กันตังนะครับ รถเร็วขบวน167นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง ตอนนี้เดินทางออกจากสถานีรถไฟ ห้วยยอดนะฮะ ยังมี สถานีรถไฟตรังแล้วก็กันตังนะ แต่ละสถานีที่ก็ ค่อนข้างอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีก เป็นชั่วโมงนะฮะถึงจะถึงครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แขวงทางหลวงตรังนะฮะ บรรยากาศสองข้างทางรถไฟนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอเยอะมากๆนั่นก็คือ ปั๊มน้ำมันกับยางพารานะครับ นี่คือบรรยากาศสองข้างทางในจังหวัดตรังนะครับ บรรยากาศ บนรถไฟขบวน167นะครับ สวัสดีครับ นี่คือสถานีรถไฟกันตังนะฮะ ผมเดินทางมาจาก สุราษฎร์ธานีนะฮะมาลงที่สถานีรถไฟกันตังนะครับผม